สวัสดีค่ะ มาดามหลินไลฟ์สไตล์ at ศรีสะเกษนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ นี่คือความกว้างที่ขยายเพิ่มนะคะ จากภาครัฐนะคะในท้องถิ่น เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการระบายน้ำนะคะ จากแก้มลิงนะคะ แก้มลิงจะอยู่เลยไปอีกนะคะ อันนี้คือเส้นทางน้ำนะคะ ทาง ภาครัฐนะคะอบตนะ นี่ เขาเพิ่งตัดสินใจนะคะ จ้างนะคะ คนงานมาขุดนะ มาขุดให้ทะลุจากฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่เห็นน้ำกำลังไหลลงไปเนี่ยนะ ขุดอุโมงค์นะคะ เอ่อถนนเนาะนี่เป็นถนนเอ่อในการ สัญจรนะคะของชาวบ้าน เนี่ยค่ะขุดให้มาทะลุฝั่งนี้นะคะ ซึ่งเส้นนี้นะคะ มันจะระบายไปสู่ห้วยเอ่อห้วยใหญ่นะคะ คือห้วยสำราญเนาะ ถ้าระบายอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะคะ มาดามหลินก็คงไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำทะลักเข้าไปในในนาของมาดามหลินเนาะและชาวบ้านนะคะ แต่อันนี้ก็ยังดีถือว่า เออยังช้าแต่ว่าก็ยังทำได้ นี่เห็นไหมคะเขา เอารถ รถแบ็คโฮเนาะรถแบ็คโฮมาขุด ก็วิธีแก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ ทำช้ามากเลยนะคะ ชาวนาเนี่ยเกือบแล้วนะคะ เกือบเดือดร้อนว่าน้ำมันทะลักเข้าท่วมในช่วงที่ฤดูการเก็บเกี่ยวนะ ข้าวชาวนานี่เปียกน้ำกันทุกทุกไร่เลยนะคะ ทุกแผง แต่ตอนนี้มาดามหลินก็พามาชมนะคะ เส้นทางที่น้ำมัน มาเนี่ย อันนี้น้ำมาจากแก้มลิงระบายมานะคะ เพราะน้ำปีนี้มันเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ได้ขุดตรงนี้นะคะ จะเจอปัญหาคือน้ำมันจะเอ่อแล้วมันเข้าท่วมนาชาวบ้านหมดเลยค่ะ ก็ นี่ก็เลยพามาดูนะคะ บริเวณตรงจุดนี้นะคะ จะอยู่เลยที่นามาดามหลินเห็นรถตรงนั้นไหมคะ สีฟ้า เลยมาไม่ถึงยี่สิบเมตรนะคะ อ่ะห้าสิบเมตรเต็มที่นะคะ ที่นามาดามหลินนะ ก็เลย กลายเป็นแปลงเดียวนะคะ ที่ตอนนี้ยังเกี่ยวไม่ได้นะ เพราะว่ามันด้วยปัจจัยปัญหาตัวนี้นะคะทำให้ข้าวสุกไม่พร้อมกันเนาะ ก็คลิปนี้พามาดูนะคะ ทางอุโมงค์นะ อุโมงค์น้ำที่ลอดไปนะคะ เพื่อแก้ปัญหาระบายน้ำจากแก้มลิงนะคะ ลงสู่ห้วยสำราญนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again.